สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ เอส เอ็น ไอ ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลยฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไง เว็บสุ่มเพชร FreeFire การันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก ยู ไอ ดี เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย ยู ไอ ดี ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้ นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กันที่โซนฟรีสไตล์กันเหมือนเดิมแล้วก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็ โอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งนั่งนั่งตรงนี้ เออ ทุกๆหนึ่งนาทีแรกที่เข้ามา เราจะอยู่ตรงนี้แหละ ดูว่าจะมีคนมาไหมเราจะมานั่งรอตรงนี้เสมอนะครับ ถ้าแค่มาที่โซนไว้มาตรงนี้ได้นะ ถามเลย มันจะชื่อจริงๆแล้วเราเดินเข้ามาหากันมันก็จะขึ้นแอดชื่อมานะครับแล้วเราก็จะเจอชื่อของเรานั่นเอง ใช่ปะ เออนั่นแหละนั่นแหละ หนึ่งนาที รอ ต้องมีคนมาแหละ เราจะนัดกันที่ตรงนี้นะโอเคนะ รู้กันนะครับทีนี้ เออ เหมือนจะเอ้ยมาเว้ยมาเว้ย <laughs> ฮัลโหล ทุกคนก็มีคนมานั่งด้วยจริงๆนะ ชื่อ ส่งสัญญาณ ชิง <laughs> เอาไม่รู้จักไงเห็นไหม <laughs> เออ เออมานั่งด้วยเออเออรู้จักไหมส่งสัญญาณกัน ผมจะใช้อีโมนี้ตลอดนะครับเวลาทักทาย <laughs> ไม่รู้จักไหนแม้ตอบผิดไม่รู้จักต้องตอบเหมือนกันดีวะโอเคไปดีกว่า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ